สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาวุธใน Armored Core หก กันนะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยคือ เจ้าปืนกระบอกนี้ครับ มีชื่อว่า VE-60SNA นะครับ ซึ่งการที่เราจะได้ปืนกระบอกนี้มาเนี่ย เราต้องเล่นไปถึงประมาณช่วง chapter สาม ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสู้กับ Ice Worm นะครับ เขาจะให้อาวุธกระบอกนี้เรามาฟรีๆหนึ่งกระบอก ส่วนอีกกระบอกหนึ่งต้องซื้อเอาใน shop นะ ซึ่งข้อดีของอาวุธกระบอกนี้ครับก็คือ เป็นปืนที่ทำ stun ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็ กระสุนเนี่ยพุ่งไปเร็วแล้วก็ reload เร็วด้วยนะ เป็นอาวุธที่ใช้ง่ายในระดับหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา ในการสู้พวกบอสหลังๆ ไม่ค่อยผ่านนะผมก็ แนะนำให้ไปลองใช้อาวุธนี้ดูนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของอาวุธนี้เนี่ยคือ เวลาเรายิงโดนเนี่ยมันจะทำ damage เป็นสองฮิตนะครับ ฮิตแรกก็คือตอนตอนยิงโดนกับอีก hit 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 ที่สองก็คือตอนที่มันระเบิด เป็นปืนที่เหมือนเหมือนจะเบานะครับ ตอนที่ตอนที่เราดูในใน stat ของมันเนี่ย แต่พอมาใช้จริงนี่ค่อนข้างจะดีเลย สำหรับ build ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นบิวหุ่นหนัก ใส่เจ้าปืนตัวนี้สองกระบอก แล้วก็ minigun อีกสองกระบอก ส่วนขาเราจะใช้เป็นตีนตะขาบนะ เพื่อให้จุน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็แขนเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นพวกแขน แขนแขน heavy ที่มีอ่าค่า Firearm Specialization ค่อนข้างจะสูงนะครับ เพื่อให้การยิงเนี่ยง่ายขึ้น ส่วนตัวส่วนหัวก็ตามตามสะดวกเลยครับว่า อยากใส่ชิ้นไหนนะครับ ก็แล้วแต่แฟชั่นที่แล้วแต่แฟชั่นที่ชอบเลยนะ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ